กระหึ่มไทยลีก เมืองทองจ่อคว้า ดวนวานเฮา แบ็กตัวตึงทีมชาติเวียดนาม กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยและเวียดนาม เมื่อมีรายงานเมืองทองยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก เปิดโต๊ะเจรจาคว้าตัวดวนวันเฮา แข่งระดับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนาม เข้ามาเติมแกร่งทางฝั่งซ้ายแทนที่ของสุพรปีนักกาตโพ กัปตันที่ปฏิเสธต่อสัญญากับทีมไป โดยตอนนี้ดวนวันเฮาเป็นแกนหลักทางฝั่งซ้ายให้กับสโมสร ทีมเจ้าบุญทุ่มในวีลีกของเวียดนาม เขากำลังถูกเจรจากับต้นสังกัดย้ายสู่ไทยลีก ครั้งแรกร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ด อูราวะเรดจ่อคว้า วีระเทพป้อมพันธุ์ ห้องเครื่องทีมชาติไทย แฟนบอลไทยจับตาให้ดี อูราวะเรดไดมอนด์ ทีมปีศาจแดงดำแห่งเอเชีย ประกาศเปิดตัวเพจเวอร์ชั่นภาษาไทยออกมาอย่างเป็นทางการ มีโอกาสสูงที่อูราวะเรดกำลังจะคว้าตัวนักเตะดีกรีทีมชาติไทย จากเมืองทองไปร่วมทีม ซึ่งวีระเทพป้อมพันธุ์ห้องเครื่องทีมชาติไทย คือแข้งตัวเต็งที่จะไปลุยเจลีกอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้ ทางผู้บริหารของอูราวะเรดได้เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อชมฟอร์มของอาจารย์เตอร์วีระเทพป้อมพันธุ์ชนิดติดขอบสนามไปแล้ว ที่สำคัญตอนนี้ท่ามกลางกระแสข่าวเมืองทองกำลังดึงสารัชอยู่เย็นจาก บี จี ปทุม กลับมายืนบัญชาเกมแดนกลางให้กับทีมอีกด้วย